อ่ะโอเคนะอ่ะคุยกันเรื่องตาจบแล้วนะครับ ที่ผมมาไลฟ์สดวันนี้นะครับผมที่ผมทิ้งคำถามไว้ตั้งแต่ มาตั้งแต่ต้นไลฟ์สดนะครับ ตั้งแต่ต้นตอนไลฟ์สดเลยผมถามว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับความรู้สึกของท่านที่อยู่ในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับ หลายคนก็ตอบมานะครับว่า อบอุ่น มีเพื่อนเยอะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยได้ประสบการณ์ด้วยนะครับ ได้เห็นมุมมองของอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพขับรถ อาชีพส่งของอาชีพอะไรก็ต่างๆ นานาที่เพื่อนๆเรา มาแสดงตนให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ เพราะว่าสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเนี่ยอยู่ในชมรมเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ในแต่ละ1วันเนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆ คนที่นำชีวประวัติของตัวเอง เรื่องราวของตัวเอง เอามาโพสต์ในชมรมให้เพื่อนๆเราได้เห็นว่าเฮ้ยเราเป็นใครมาจากไหนทำอาชีพอะไร ให้เพื่อนๆเราได้รู้จักกัน ก็คือเอาเรื่องราว นะฮะประวัติย่อๆของเพื่อนๆเรานี่แหละเอามาโพสต์ ทีนี้ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในชมรมที่มันเกิดขึ้นได้นะฮะต้องขอเท้าความกันนิดนึงว่ามันมาจากโลกโซเชียลก็คือ Facebook ของเรา นะครับ ดังนั้นผมจะสาวไปถึงต้นตอให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนิดนึงว่าการที่เราทุกคนที่เข้ามาอยู่ในชมรมได้ ทุกคนก็ใช้ Facebook ของตนนั้น กดขอเข้าชมรม แล้วทุกคนก็ใช้ Facebook ของทุกคนนั้นทำความรู้จักโดยการที่ถ่ายรูปรถรูปตัวเอง นะครับ หรือเขียนเนื้อเรื่องแคปชั่นต่างๆ นานา เพื่อโพสต์ลงมายังในชมรม และทีนี้เพื่อนๆเราที่อยู่ในชมรมนั้น เมื่อเขาเห็นโพสต์ของเรานั้น เขาก็เริ่มที่จะรู้จักเราในระดับหนึ่ง แล้วก็ในระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเอง ตั้งแต่เพื่อนๆเรา ยังไม่เคยรู้จักกันเลย ทีนี้การที่เราโพสต์ การที่เราเห็นเพื่อนๆโพสต์ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในการโพสต์เนี่ย มันจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย มันจะเกิดอานิสงส์เยอะแยะมากมาย จากการที่เพื่อนๆก็จะรู้จักเรามากขึ้น เราเองเห็นโพสต์ของเพื่อนๆ เราก็จะรู้จักเพื่อนๆมากขึ้น ทีนี้ การที่เราใช้ Facebook ของเรามาโพสต์ในชมรมนั้นนะครับ มันจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย และประโยชน์นั้นมันจะอยู่ในตัวของทุกๆคนเอง หรือมันจะได้จากตัวทุกๆคนเองเลย ได้กับตัวของท่านเองเลย นะครับ มันไม่ใช่ว่าเราโพสต์แล้วมันจะมีประโยชน์ต่อคนอื่น มันมีเหมือนกัน แต่มันมีอยู่นิดเดียวเอง แต่มันจะมีประโยชน์โดยตรงกับตัวท่านเองเลย ประโยชน์นั้นมันจะขึ้นตรงกับตัวท่านเองเลย ประโยชน์นั้นคืออะไร ประโยชน์นั้นคือมันจะทำให้คนรู้จักท่าน รู้จักนิสัยใจคอ นะครับรู้จักท่านว่าเป็นใครมาจากไหน นะฮะท่านทำอาชีพอะไรท่านสามารถแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะครับเพื่อนๆหลายคนที่มารู้จักกันได้ นะฮะชมรมเป็นสื่อกลางชมรมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ Facebook นั้นที่เพื่อนๆมีอยู่นั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นชมรมเป็นสื่อกลางให้ทุกๆคนมาแลกเปลี่ยนความรู้กันมาทำความรู้จักกันและก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยผ่านการใช้โลกโซเชียลผ่านชมรมของเราที่เราสร้างกันขึ้นมานะครับดังนั้นที่ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้ Facebook ของตนนั้นให้มีประโยชน์ ทุกวันนี้มีคนที่อยากจะขับรถ มีคนที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพมีคนที่กำลังมองหาอาชีพ บางคนถามว่าผมอยากจะเริ่มต้นอาชีพนู้นอาชีพนี้อาชีพนั้นผมจะเริ่มต้นอย่างไร ผมจะต้องทำอย่างไร ที่ผมอยากให้ทุกๆคนใช้ Facebook โดยการแอดเพื่อนให้ได้เยอะๆโดยการใช้ Facebook ไปแอบมองของเพื่อนเราไปแอบมอง Facebook ของเพื่อนเราเพื่อนเราเขาทำอะไรนะฮะเขาทำอะไรกินกันเขาทำอาชีพอะไรกันมันยังมีอาชีพตรงไหนบ้างที่เรายังพอที่จะถนัดแล้วก็ทำได้การใช้โซเชียลนี่แหละมันมีประโยชน์มากมายเลยดังนั้นทุกวันนี้นะครับนะโลกเรามันวิวัฒนาการไปเยอะแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเราไม่ต้องไปนั่งโทรถามคนนู้นโทรถามคนนี้ให้มันเสียกระตังนาทีละ4บาทเหมือนเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนหรือ10 ปีก่อนที่โทรศัพท์เราโทรกันนาทีละ4บาท เดี๋ยวนี้เราเติมอินเทอร์เน็ตแค่เดือนหนึ่ง 200-300 บาทเองขั้นระดับต่ำๆนะครับหรือไม่ก็เติมเป็นรายวันก็ได้ เราสามารถมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับเราสามารถมีโลกโซเชียลใช้เราสามารถโทรไลน์คุยกันก็ได้โทร Facebook คุยกันก็ได้ นะครับเดี๋ยวนี้มันให้โทรฟรีแล้วเราไม่ต้องเสียเงินเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มีวิดีโอคอลคุยกันได้ มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างที่โลกเรามันพัฒนาไปแล้วผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้และได้นำมาใช้ ถ้าเราเรียนรู้ก้าวทันโลกก้าวทันโซเชียลและเราได้ใช้นั้นนะครับเราเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตเรามันจะทำให้ชีวิตเรานั้นสะดวกสบายและก็ง่ายขึ้นด้วย เมื่อก่อนนะครับนะผมจะเล่าให้ฟังถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่ทำประกัน ไม่ว่าจะทำประกันรถยนต์ทำประกันชีวิตคนเอกสารนี่หนาเตอะขนาดนี้พวกเราอ่านกันไม่ไหวแล้วครับนะฮะแล้วก็กว่าจะทำประกันได้เนี่ยจะต้องมานั่งเตรียมเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นจะต้องเป็นเอกสารทั้งหมดเลย ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว ถ้าเราอยากจะทำประกัน นะครับ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าเราอยากจะทำประกันชีวิตหรือทำประกันสุขภาพเราอยากทำประกันกับบริษัทอะไรก็แล้วแต่ นะครับ search หาในมือถือเอา search หาใน Google search หาใน Facebook ก็ได้นะครับ search หาแหล่งนะฮะบริษัทที่เราอยากจะทำประกัน search หาในมือถือเราเลย ไม่ต้องไปขอเบอร์โทรใครมันมีข้อมูลอยู่ในมือถือเราเยอะแยะมากมายพอเรา search หาเสร็จปุ๊บเราก็บอกเขาว่าเราอยากทำประกัน ไม่ต้องวิ่งไปที่บริษัท นะครับเดี๋ยวนี้บริษัทเขาเอาใจลูกค้าเขาต้องการบริการลูกค้าเพื่อแย่งลูกค้ากันบริษัททำประกันก็มีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อ นะครับแค่เราบอกกับบริษัทว่าผมอยากทำประกันแค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวแทนก็วิ่งมาหาถึงบ้าน แล้วไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรมากมายเลยขอให้มีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวแล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปถ่ายเอกสารด้วยเดี๋ยวนี้เขาใช้การถ่ายรูปเอา แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเอกสารเยอะ นะครับเอามาให้เราอ่านก่อนเอามาให้ชี้แจงให้เราอ่าน เดี๋ยวนี้เป็นซีดีมีคนพูดให้เราเข้าใจเลยว่าประกันนี้มันมีโปรโมชั่นแบบไหนรักษาแบบไหนตายเสียชีวิตได้แบบไหนรักษาการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลได้กี่วันกี่เดือนค่ารักษาค่าชดเชยโอ้มันมีรายละเอียดยิบ เราก็ใช้มือถือของเราแค่เครื่องเดียวที่เราเรียกประกันมา และประกันก็มีแท็บเล็ตมาเครื่องนึงหรือมีมือถือมาเครื่องนึงเอามาบอกข้อมูลเราให้เราเซ็นอยู่ในมือถือเสร็จเรียบร้อยเซ็นอยู่ในแท็บเล็ตเรียบร้อยสรุปก็คือการโอนเงินการจ่ายเงินก็ไม่ต้องไปวิ่งไปเบิกตังค์ที่ธนาคารเอามาจ่ายเขาเป็นเงินก้อน 20,000 30,000 บาทไม่ต้อง มือถือเรามันก็มีเงินอยู่แล้วมี K-Bank อยู่แล้ว นะครับเงินในธนาคารมีอยู่แล้วเราก็โอนกันในมือถือสรุปแล้วคือเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนมันก้าวทันสมัยมากๆดังนั้น มีเพื่อนๆเราหลายๆคนนะครับที่อาจจะยังใช้ นะฮะหรือว่า ยังจะพยายามใช้ ยังไม่รู้จะใช้อย่างไรนะผมอยากให้ทุกๆคนลองศึกษาดูเนาะ แหล่งที่ มีความรู้แหล่งที่มาของความรู้เหล่านี้มันไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ในมือถือเรา ที่ผมบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนนะว่าผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองศึกษาหาความรู้จากการใช้ มือถือของเรานี่แหละนะครับมันจะเกิดประโยชน์มากมาย และอีกอย่างหนึ่ง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันก้าวทัน โลกไปแล้วในสมัยนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ผมเองและก็ได้คิดนะครับแล้วก็ได้ประยุกต์ในการที่ ให้เพื่อนๆเข้ามาในชมรม แล้วก็มีการสร้างกฎเกณฑ์กติกาของการที่อยากจะให้เพื่อนๆได้มาพิสูจน์ตัวเอง นะครับในการที่อยากจะได้สติกเกอร์ของทางชมรม นะครับถ้าเกิดว่าท่านเดินเข้ามาแล้ว ท่านทักแชทแล้วเราก็ขายกันแบบง่ายๆมันก็ดูกระไรอยู่นะครับหรือว่าท่านเดินเข้ามาแล้วท่านขอซื้อเลยเราให้ท่านไปแบบง่ายๆมันก็กระไรอยู่มันก็ดูธรรมดาไปสำหรับตัวผมนะครับที่ผมคิดแล้วก็ออกแบบขึ้นมาเพื่อต้องการให้ท่านได้เรียนรู้กันก่อน นะครับว่าสติกเกอร์เนี่ยเวลาติดแล้ว ท่านจะต้องดูแลเขาได้ นะครับ สติกเกอร์เวลาเราติดแล้วเราจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาของทางชมรมด้วย นะฮะ แล้วสติกเกอร์ที่ท่านมีนั้นท่านก็ต้องรักษาให้ได้ด้วย นะครับมันมีอยู่แค่3ข้อหลักๆ 1คือท่านจะต้องรู้ว่าท่านควรจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาของทางชมรม นะครับแล้วก็จะต้องดูแลใช้รักษาให้เป็น เนี่ยนะครับเรื่องราวเหล่านี้ท่านจะต้องมาเรียนรู้กันก่อน ไม่อย่างนั้นบางคนไม่รู้เลยว่าสติกเกอร์มันใช้อะไรได้บ้าง มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง และจะดูแลรักษามันอย่างไร กฎข้อห้ามกฎข้อปฏิบัติมีท่านจะต้องรู้ท่านจะต้องเรียนรู้ก่อน